สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวเขาพามาเบิ่งรถครับ เดี๋ยวคันไหนครับกำลังหาเลาะเบิ่งอยู่ครับ รถหลายครับรถหลายอยู่นี่จอดกองเอเรเลยครับ มีคันใส่ได้บ่ใส่บ่ได้ก็มีครับ เอารถเกียร์18คันนี้เอามาใหม่บ่วะ
เฮ้ย
นี่เบอร์18นี่
เมียนอยู่
ใส่นี่บ่23บ่ทางพ่อน23นี่บ่คันหนึ่ง
เอ๊ะ
เพราะว่าแม่นรถน้ำแล้วเนาะ
นี่ อันนี้ใส่ได้
เอ๊ะ
อันนี้เบอร์สอง
92
นี่ อันนี้ไม่เลยมาจากนครพนม
บ่มีลำโพงอยู่บ่นี่
นี่รถพ่วง
มีลำโพงเก
นี่ แงนใส่ได้เลยรถ
คันนี้ดำดีเนาะ คันนี้
อันนี้เบอร์อะไรอันนี้
มันก็เป็น53เป็นถังน้ำมันเหรอ
เอ๊ะ
เออคันนี้ไม่แต่ว่าหนามุนเนาะ
โอ้ยหน้ามันอันนั้นมุนเข้าลงรถซื้อ อันเข้าลงรถซื้อหานี้แม่น แม่น เจอรถใหม่อยู่รถกว่าเลย
โอ้ยขากระจกบ่มีตัวตะเลยมาถอดเอาตัวมือนี่นี่นี่อยู่มาถอดตัวคันนี่นี่ นี่ คันนี่มันดีกว่า39คนตัวนี่
ก็ดีกว่าแล้วรถใหม่ด้วย
มันมีอหย่างบ่ข้างในเดี๋ยวเบิ่งก็
ล็อก
เออข้างในยัง
นี่ นี่รถใหม่เลยเนี่ย
ครบอยู่ ฮะ
รถก็นี่รถใหม่เลย
เออนี่
ไม่ใหม่เลยรถ
คันนี้คันหนึ่งเนาะ
เก่าเก่าอยู่เส
คันนี้คันหนึ่ง
ตัวนี้เบอร์92
เอาสอง
แต่งเลย ตัวนี้มันนั่นยาดอกฟาน
นี่เดี๋ยวหาหาเดี๋ยวมันเป็นหยัง โอ้หาหาบ่ดีแล้วหาหา
หานี่รถใส่ได้เด้แต่ว่า
เพราะคือว่าเฟื่องถ่ายมันหอน
ว่าหนาสิหวานหน้ารถเนี่ยเอาไปใส่
เพราะยี่แอด
สมบัติเลย
เอาไปใส่ว่าลูกน้องเขาได้เฟื่องถ่ายหอนคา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 เลย
นี่ มีความเลย อันนี้ใส่ได้กัน
นี่แหละเพิ่นว่าอันเฟื่องถ่ายหอนคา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 ดา ลูกน้องว่าได้แล้วเขาก็บ่ได้ร้องเบิ่ง
ว่าหนาหอนนะรถใหม่อยู่
แม่นบ่
แม่นนี่เข้าไปใส่อยู่เอามาจากกันเรา นี่ขั้นหนึ่งใส่ได้เลย
เฮ้ย
นี่ถึงใส่ได้เลย
นี่คันนี่บ่ฟ้าถ่ายดีบ่คำเดียวยังก็ฟ้าถ่ายนะคำเดียว
ดีเบิด
ฟ้าถ่ายดีบ่
ตัวนี้ใส่
53นี่เด้
ตามบ่ได้หรอกมัน บ่มั่นใจขั้นนี้
มีสองคันนี่เนาะฮะ ดีบ่ 96 96นี่บ่ได้เห็นว่าทางข้อนี่96นี่
เอ๊ะ
96นี่
เอาหกนี่รถใหม่เด้
96นี่ได้อยู่บ่
ได้
เพิ่นเขียนไว้บ่แม่
ก็หกนี่ไม่รถใหม่เลย แต่ว่ามันบ่มีน่ะแม่นบ่มันบ่มีลำโพงมันบ่ได้ยางเลย มีบ่ ลำโพงมีแม่นบ่
ฮะ
เอาคันที่มัน มีบ่ สูงๆอ่ะ
บ่มีบ่มี บ่มีลำโพง
101
เออเอาขั้นม้วนเลขสูงๆเลขใส่เนี่ยทางคอน
หาร้อย นี่แหละเลขสูงๆนี่แหละนี่ตัวที่ขั้นสุดท้ายมันมีหอด102ที่เราว่าเลขสูงๆนี่แหละ คือ96นี่แหละ92นะ เพราะว่ารถตัวนี้มันจะเป็นรถรุ่นเก่าแล้ว แต่ว่ารถคันนี้ยังใหม่เด้
53นี่บ่
52รุ่น55ยังใหม่เด้ ว่ามันรถเก่าเด้ เขาก็เรียนอยู่เด้ นี่รถคันนี้ก็ดีอยู่ แต่ว่าตัวไหน
เพิ่นว่ามันมี
เนี่ย รถคันนี้เบอร์อะไรนี่
คันเดี๋ยวเขาเรียนอย่างอยู่บ่นี่
ต้นอันนั้นมันเรียนอย่าง
ฮะ
เอาที่เราบอกสัน
94
ท่านที่เขาติดไว้น่ะมันเรียนอย่างเบิด เรียกเต็น
เออนี่เดี๋ยวคันที่ว่าให้แอดนี่คันนี่ว่านี่
เออ
เออเขาว่าสิไปเอาอยู่นี่นี่คันนี้ได้บ่นี่
นี่แหละหัวบุ่ม
นี่คันนี่
หัวบุ่มได้อยู่เบอร์ใด
เออนี่ยางไหมยางไหม
นี่แหละคันนี้
มีอยู่บ่ทางคัน
คันนี้แหละ
เขาเรียนยางบ่เพื่อผ่าคุ้ม
ฮะ รถเขาตัวนี้ไว้เขาเขียนรถเขาตัวนี้
ฮะ
รถเขา
บ่
เนี่ยรถเขา
ว่ามันเรียนยาง
101อ่ะนะอยู่ไส101อ่ะ จะหาร้อย
พุ่นพุ่นพุ่น101พุ่นจอดด้วยพุ่น101ก็ได้อยู่
นั่น101นั่นคันหนึ่ง แม่นแต่ว่า สภาพมันสิ คิดไปแล้วว่ามันอยากห่าง กับบ้านบ่งามเนาะ
มีขั้นนั่นแหละกระบะงาม
ที่ มีงามที่มีเบอร์หากับเบอร์นั้นว่า
งาน
92งามรถ ก็101ก็
101ก็กระจกบ่มีตัวนี้
แต่ว่ารถไม่เด้แต่ว่ามันสิสมบุกสมบัติว่าจะมันเก่าแห้งอยู่ รถว่าแต่ละควันนะ
อันนี้ก็บ่มีลำโพงคือกัน
เอาคันที่มีลำโพง
เพราะฝาท้ายบ่ดี ฝาท้ายบ่ดี
ไปเบิ่งกันนะ
นี่ลูกม้วนนี่เขาใส่อยู่บ่ทางพ่อนี่
ไหน
นี่ลูกม้วนจอดอยู่จังซี่
นี่บอก
งาน
ลูกม้วนจอดอยู่นี่ บางลูกมันก็ใส่อยู่แต่ว่า เราต้องมาไล่ใหม่ว่า ลูกไหนเขาบ่ได้ใส่ โอ้ยฟ้าไทยมันมาหาวันนี้
ฮะ
ข้างหา
บ่หุ่นหาฝาท้ายขาวพุ่น
คุณบอก
งาน
ตัวนี้ห่างเนาะ
งานฝาท้ายห่าง คันนี้มีลากลูกได้นี่55
ตัวนี้พวกแก่ใครได้เหรอ
55นี่เพียงขายบ่ดังเลยเนาะก็คือว่ามันดังค่ะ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 เอ้ย
ว่านะ นี่เอา92กับ55นี่
สองคันนี่เนาะ
แมนแมนแมน นี่ดู
หน้าครับ
เพราะว่าเขาเรียน
หน้ามุนเนี่ยเนาะมันเฮ็ดได้บ่หนาวนี่
นี่เขาเรียนเขาไปจอดเด้ แล้วนี่เรียนไหม ไอ้ทาโก้คือเล็ก มันบ่
เดี๋ยวไปถอดเอาหนาไหมได้บ่นี่
แมนเชื่อไหม
ไปถอดเอาหนาขั้นไหมเนี่ยมาใส่เนี่ย
แล้วก็เอาปากแก้วได้อีกตัวหนึ่งฮะ
ได้บ่นี่ทางพัน เดี๋ยวไปถอดเอาหนาขั้นไหมได้มาใส่เนี่ย
ได้คันใดก็ได้
เนาะไปถอดเอาหนาขั้นไหมมาใส่ซะ
แม่น เอา ขั้นนั้นใส่ก็ได้นี่
ขั้นหุ่นเนาะ
โอ้แมนมันวุ่นเลย
เอาขั้นนี้เนาะขั้นนี้ดำดีนี่
แมนแมน
ขั้นนี้ใช่ไหม
รถนี้รถพ่วงนั่นนี่
เออขั้นนี้ขั้นหนึ่ง
เอา92กับ55
เนาะ
สิงห์อำเภอเมืองตัวนี้รถคันนี้
นี่น้ำมันมันหัวนี่มีสายเปลี่ยนบ่นี่ทางพร
ไป
เดี๋ยวเกิดจังเปลี่ยนข่อยแน่นี่
ไป
เห็นบ่คือน้ำมันหัววะนี่มันออกสายนี่ไหมนี่ผ่านสายไหลกลับไหม
เดี๋ยวจังเบิ่งก็ได้ดอกบ่ยากดอก
เออมีสายเปลี่ยนหลายเนาะเข้มได้อยู่นี่
แม่นแม่น
เข้มได้อยู่นี่ ขั้นนี้กระจกครบบ่ขั้นนี้บ่มีแต่ขาจับเนาะ
ตัวนี้ดีเด้
กระจกตัวหนึ่ง
นี่เขาจะเขาเอาไปเรียนอยู่ว่าหั่นนี่ นี่
อันเขายังแอดบ่
บ่อยู่นี่ล่ะเขาไปเรียนนั่นเด้อเรียนนั่นหินเรียนหยังอยู่
บ่
ตะกี้บักตะกี้บักซ้อนกับเบอร์นี่เลยไป เนื้อหาหาร
ไปยามใดช่วง 3-4 เดือนว่าหั่น
อืม
5 เดือนว่าหั่นก็เห็นแต่อยู่อันไฟแดงอำเภอเมืองเหมือนกัน
เออแม่นนะ
ลองอยู่อำเภอเมืองเหมือนกัน
อืม
ทำไมมันรถเก่าสองทำไม บ่มี นี่ เอาลงมันจะลงอย่างนั้นที่ นั่น เวลาลงมัน รถสอบ บางทีคิดว่า
นี่แหละครับก็สิเอาสองคันนี้ครับ
ตอนคิดว่าสิดันไปโดน น้ำมันน้ำมันมี
92 กับ 55ครับ
ดันโดนนะ
92กับ55นะครับคันนี้ครับ
ก็รถเป็นได้ หาเนี่ยแล่นได้เขาก็ช่วงของหันเขาก็
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาเอารถดำมาครับ
บ่หยังเนี่ย92
คลิปนี้ ขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตะกี้ครับ
แม่นเขาลอกไว้แล้วบ่หยัง
ฝากกดตามกดติดไลค์ช่องน้องตะกี้นะครับ